ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มา ตกปลากับน้าสมนะครับน้าสม
ครับสวัสดีครับ
ตกปลากับน้าสมก็คือแถวนี้แถว ไหนนะ
ลาดหลุมแก้วครับลาดหลุมแก้วปทุมครับ
ลาดหลุมแก้วนะ วันนี้น้าสมพา มาเข้าหมายนาน้ำท่วมแถวลาดหลุมแก้วเนาะ
ครับ
ก็โดยปกติแล้วน้าสมจะมาตกอยู่แถวนี้ประจำ
ครับผม
ใช่ไหมฮะก็คือเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมกับน้าสมจะทำผลงาน มีให้ชมหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับผม
โอเคครับตามครับ อ้วน อืม อืม อืม
ใหญ่ด้วย กัดไม่โดนก็ไม่กัด
มันวิ่งอยู่นะพี่มันวิ่งมาใส่อยู่นะ พี่ดึงช้าๆดิ
มันวิ่งมาใส่
กว้างเนาะ
มันไม่ใช่นาสุดไง
มันวิ่งตามเหรอ
เอาจนได้
Gripper มาป่ะ
ไม่ได้มา
เอา
<laughs> อยู่ในน้ำด้วยไม่เป็นไรติดสองขอ ตัวนี้มันไล่มาจากนู่นเลยนะฮะไล่มาก็คือ พยายามเขย่าเหยื่อครับเขย่าตั้งนานครับ กว่าจะ
วิ่งไปเหรอ
ดูดให้ หมายแถวลาดหลุมแก้วนะครับวันนี้ก็มา ได้มีโอกาสได้มาหาน้าสมนะครับผม น้าสมพาเข้าหมาย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดองศาเบ็ดมันเปิดเกิน 100% ขอให้กัด รู้เรื่อง เดี๋ยว ไม่ได้เอาครีมเอาอะไรมาด้วย นี่ฮะ โคราชา S2 นะครับผม วันนี้เอามาเทส แถวลาดหลุมแก้วนะครับ ข้ามถิ่นหน่อยครับวันนี้ นี่ฮะ ปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับ ช่อนนา น้ำท่วมครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับผม โคราชา S2 ตัวยางยุ่นแบบนี้เราสามารถที่จะดึงกลับมาใช้ได้ปกตินะครับแต่ตอนนี้ดึงไม่ได้นะ เสียวอันตรายไม่ได้เอา gripper เอาอะไรมาด้วย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับโคราชา S2 ลุยต่อครับเผื่อจะได้ครับ
อ้วน
มันใหญ่มาก
อ้วน อ้วนกันจ้า
ใช้โลเลย
มันโดนไหมอะเมื่อกี้
มันจะกัดโดนใบหลิวมั้ง กัดกระชากเลย
ถ้ากัดใบหลิวมันก็ไม่กัดแล้วสิ
ลองตีออก เพราะพี่เห็นมันขึ้นจิบน้ำไงมันนั่น ได้ปลามาตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเอาให้นะสมไปเลย
มันผสมไปตำป่นโอ้ไม่ป่นหรอกต้มเลย อ้วนเหมือน
ได้มาแต้ม
ขอบคุณ
กัน
หนึ่งครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นอันจบทริปเนาะนะสมเนาะตอนนี้ก็6
ครับ ครับ
โมง เราเริ่มตีปลากันก็ประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 2 โมงกว่าใช่ปะ
ครับ ประมาณบ่ายสาม
แล้วก็มีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง กับหมายแถวลาดหลุมแก้วนะครับ ถิ่นของน้าสมเขา <laughs> ก็ยอมรับครับวันนี้ว่าปลาที่นี่ค่อนข้างที่จะเซียนมากแล้วก็ ค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับก็มีกัดอยู่หลายตัวนะครับคือกัดของน้าสมด้วย
ครับ
กัดของผมด้วยของผมก็ วัดไม่ทันไป 2-3 ตัว ตามในคลิปที่เห็นนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้าสมมากๆเลยที่พาเข้าหมายน้าสมมีอะไรจะพูดไหม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางตัวใหม่ครับ S2 ครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับน้าสมหมายแตกครับ ยอดครับ
โอเคครับวันนี้ก็เราก็จบทริปกันแค่นี้เดี๋ยวมีโอกาสเราก็ค่อยมา ให้น้าสมพาออกหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับทริปหน้าเจอกัน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ